เพลงของหนูที่ดังใน TikTok เริ่มแรกเพลงอะไร
ลืมฮูดซิบค่ะ
cover หรือว่าของของเราเอง
cover ค่ะ cover ที่ไม่ใช่ master ด้วยเป็น cover หน้าเวที
<laughs>
ในณวันนั้นอะหนูแบบหนูนั่งรถกลับมาจากงานที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยค่ะหนูก็เลยแบบก็คิดหาเพลงเรื่อยๆก็เลื่อนไปดู YouTube ว่าเพลงไหนมันในยุคก่อนๆมันมีเพลงไหนที่มันเคยดังหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้เพลงนี้
หนูขอไหม
ขอค่ะหนู
ลืมฮูดซิปเนี่ย
ณวันนั้นอะคือหนูทักไปหาน้องก่อนแล้วก็ทักไปแต่น้องก็ไม่ตอบเพราะว่าด้วยความแบบประมาณเกือบ 6-7 โมงเช้าด้วยมั้งคะช่วงนั้นอะไรเงี้ยขออนุญาตร้องนะเพลงเนี้ยแล้วหนูก็รอน้องตอบจนหนูไปถึงบ้านประมาณสัก9 โมงหนูก็เห็นข่าวน้องอุบัติเหตุลงข้างทาง
เอา
แล้วหนูก็เลยแบบเฮ้ยมันบังเอิญหรือเปล่าเนี่ยหนูก็เลยแบบพยายามติดต่อน้องว่าเป็นไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างน้องก็บอกว่าปลอดภัยพี่แต่คือรถอะพังยับเลยอะไรเงี้ยเออเนี่ยพี่มีอะไรจะบอกคือพี่จะเอาเพลงมาร้องนะแต่ว่า
อืมอืม <laughs> จริงๆแล้วหลักเนี่ยอันนั้นไอเป็นห่วงรองนะหลักก็คือจะให้ฉันร้องไหม
ก็เป็นห่วงแหละแม่เออ นั่นคือนะตอนนั้นน่ะหนูส่งไปให้นักดนตรีแกะแล้วเรียบร้อยแล้วแต่รู้แค่ว่าเพลงเนี้ย มันมีความรู้สึกอะว่า มันใช่อะไรเงี้ยพอร้องงานแรกเท่านั้นแหละโอ้ มันจะมีอะไรสักอย่างที่มาบอกเราอะว่าขนมันจะลุกเลยอะตอนที่เราร้อง
มันต้องขนลุกใช่ไหมเพลงไหนที่เราจะร้องมันลุกทุกเพลงไหม
ไม่ค่ะถ้าเพลงไหนที่มันจะมาเหมือนลืมฮูดซิบตอนที่หนูร้องครั้งแรกอะหนูจำได้เลยว่าหนูเห็นแต่คนยกโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างเงี้ยทั้งๆที่หนูเพิ่งร้องครั้งแรกวันแรก แล้วคนยกเต็มมากแต่อีเต้นก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นงานแบบเหมือนเป็นงานประจำปีของอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาหนูจำได้เลยแล้วลานเบียร์แบบกว้างมากคนประมาณ
ค่ะ
6,000 คนได้วันนั้นเราก็ร้องร้องร้องไปแล้วก็แบบบวกด้วยท่าเต้นด้วยท่าเต้นก็คือคิดกันนะตอนนั้นเพราะว่าด้วยความที่สคริปต์เพลงอ่ะมันเพิ่งเพิ่มมาวันนั้นพอดีเพลงเนี้ยเอ้ยเล่นเลยเล่นเลยถือแบบถือโอกาสซ้อมอะไรเงี้ยแล้วก็พอแต่งตัวมาดแมนอ่ะเราก็เล่นไปอย่างเงี้ย ใช่มันมีท่าอะไรมีของมันแล้วก็คือแบบนี่คือง่ายๆแล้วก็คิดกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแดนเซอร์ก็คิดกันเองแล้วพอหลังจากนั้นมาไม่นานประมาณ
อืม
2-3 วันก็เริ่มแบบเต็ม TikTok ไปหมดเลย
ตอนนั้นคืองานมันพุ่ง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 
จากที่แบบว่ามันก็ยังว่างอยู่มันก็ยังว่างอยู่ค่ะแม่ <laughs>